เอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ ท้องฟ้าเป็นแบบนี้เลย ขุ่นมัวไปหมดเลย ไม่มีแดดเลย ตกอีกบ่น้อฝนมื้อนี้ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องเก่าเด้อค่ะ ทุกคนมื้อนี้ บ่มีแดดอยู่มืดมือมืดเว้นนะ ไปใส่น้อคุณทิม โอ้ยพุ่น ย่างหาคุณทิมเด้อค่ะทุกคนพูนพุ่นอยู่หน้าประตูหน้าบ้านพุ่น ยายเพ็ญก็ว่าอยู่ ส่องหาอยู่นี่แถวนี้ก็บ่มี ย่างไปพุ่นนี่เอง ฝนตก สองมื้อติดกันแล้วทุกคน มื้อวานยามมื้อแลงก็ตกมื้อก่อนยามมื้อแลงก็ตกเนาะค่ะเนาะรุ่นมื้อนี้มื้อที่สามเด้นี่สิตกบ่ ไคแน่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้ เขา คืนชีพ <laughs> เฮ็ดให้เขาคืนชีพเนาะค่ะเนาะเขาบ่ตาย หม้องอื่น มีน้ำหงเด้อค่ะทุกคน มีน้ำหง แต่ว่าแถวบ้านยายเพ็ญนี่บ่มี บ่มี น้ำหงเลย เพราะให้เขาบ่ตายซื่อๆเพราะให้เขาซื่นให้ เขา คืนชีพกลับมาเนาะค่ะเนาะ ฮัลโหล คุณทิม พาหมาย่างเล่น หมาเพิ่นก็พอไปใส่กระไปนำ มื้อวานเป็นอย่างยากก็ได้บ่ได้มาทักมาทายเนาะค่ะเนาะ เป็นอย่างยากยากนั่นยากนี่ เลยบ่ได้มาทักมาทาย หญ้าหม้องนั้นหม้องที่เราปลูกนะ เริ่มยาวแล้ว มันหลายแต่หญ้าธรรมชาติดอกค่ะทุกคนเนี่ยที่ยาวๆนั่น หญ้าที่เราปลูกเนี่ยบ่ค่อยมี เบิ่งว่าที่เรา เอาอันนี้มายาไว้นี่มันสิได้ผลบ่เนาะค่ะเนาะเบิ่ง จะได้ผลบ่โอ้ย ฝีมือคุณทิม ยังบ่ทันได้ทั่วได้ถึง อยู่แถวๆพู้นใกล้ๆประตูก็ยังอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ไอ้แนวยานี่มันหมดก่อน แล้วยังบ่ทันได้สั่งอีกเนาะค่ะเนาะ กูดเนาะ no sun ไม่มีแดด ดีดีดี very good. What you get?
Come from Blue Bird.
โอ้ย
No, just because you can really see how beautiful blue.
โอเค สวย
Yeah.
<laughs> เก็บขนนกมา No กูดีมาก เอาไปเหน็บหัวเจ้าของ What mean?
Indian.
ยินดี โอ้ย นกที่มันอพยพมาอยู่ใหม่นั่นแหละค่ะทุกคน มันมีอยู่ประมาณ how many bird this new bird เนาะ
Of these?
How many huh? Three bird.
From this?
Yeah.
Four.
Four.
Yeah.
มีนกที่มันอพยพมาอยู่ใหม่สี่ตัวเลยค่ะทุกคน อยู่บ้านยายเพ็ญนี่ มีอยู่สี่ตัว นกชนิดนี้มา ก็เลยเฮ็ดให้นกเอี้ยงหาย หายเลยก็แปลกอยู่ยายเพ็ญก็สังเกตอยู่ มันแปลก นกเอี้ยงบ่แม่นน้อยๆเด้ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวพอ
Go get a
นกชนิดนี้มาหายเลย
Get a worm.
แต่ว่านกชนิดนี้เสียงดังคือกันค่ะทุกคนค่ะ ดังแฮง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย แต่ก็มันเสียงดังแปลกๆพร้อม เสียงดังแปลกๆบ่คือนกชนิดอื่นเนี่ย มันอพยพมาอยู่ใหม่เนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่ามันมาจากไสบ่ค่อยเห็นเด้บ่ค่อยเห็นนกชนิดนี้เลยยายเพ็ญก็อยู่นี่มาโดนแล้วหลายปีแล้ว
That's
นางโกโก้หืมฮะจักว่าเพิ่นกินอีหยังได้อีหยังกินฮะโกโก้โกโกโก้จลัดโกโก้จลัด มาทักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศมื้อนี้แดดบ่มีเลยลุ้นลุ้นลุ้นจะตกอีกไหมถ้าตกอีกก็คือ มื้อที่สามเลี้ยงมื้อเนาะค่ะเนาะมื้อที่สามพุ่นนะข้าวเพิ่นนี่ก็ยังงามอยู่เด้ แต่ว่ามันบ่มีน้ำนี่อยู่ข้างบ้านยายเพชรนี่น้ำบ่มี
No, this is for me.
อยู่บ้านกัน2 มื้อแล้ว หลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะไปโคราชมาเมื่อยล้านะขับรถคุณทีมก็บ่ได้ไปไส2 วันแล้ว อยู่บ้านเนาะโซดา ตื่นขึ้นก็ย่างอ้อมเฮียนอ้อมซ่านอยู่นี่แหละนี่ขณะนี้บ่ายยามมื้อแลงแล้วเด้อค่ะทุกคนนี่บ่ายตอนเย็นแล้วเก็บขยะแล้วเนี่ยเก็บหางนกระวังงูเด้อพ่อใหญ่ Careful bird egg bird โอ้ยกับแก่กระไรหางนกหางบ่แม่นน้อยๆตกลงมาสงสัยบ่มีไข่เนาะค่ะเนาะพูดน่ะหญ้ายาวอีกล่ะคุณทิมสิตัดเองบ่ให้ไผมาตัดเลยน้องสิมาตัดก็เราก็บ่ให้ตัดได้นี่เราสิตัดเอง ตัดเอง แต่ว่าหลังๆมานี่เราระวังระวังหลายขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราล้มแล้วก็เรามาระวังหลายขึ้นอยู่ล้มอีกบ่ได้ล้มอีกแย่เลยนี่ กระดูกร้าวนี่ No, no bad. I check already.
It's still wet from last night rain.
Careful walk. เออ I know. เออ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 เห็นบ่
Ooh, yeah. Yeah, that's still a lot of water there.
อืม
May go far?
I think so.
I see two dogs.
แม่เข้าไปสวนหรือเปล่า เห็นหมาบ้านน้องสาวออกมาเนาะค่ะเนาะโกโก้ no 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 โซดา no <laughs> ทุกคนเบิ่ง <laughs> เป็นนั่งก็จอด ลอดสายตาออกนอกกำแพงนี่นั่นโอ้ย ได้ยินเสียงหมาน้องสาวอู้พุ่นเสียงเห่า จะมาเห่าหยังบ่อยู่ทางสวนพุ่น ถ้าหมาออกมาถนนแบบนี้ก็คือแสดงว่า แม่ยายเพ็ญนี่เนาะค่ะเนาะหรือไม่ก็น้องสาว มาสวน คิดว่าเป็นแม่ยายเพ็ญนั่นล่ะ มาสวนมาเบิ่งผักเมืองมีแล้ว You wanna go farm? Go farm?
No.
No? No rain.
I don't trust.
<laughs> ฉันไม่เชื่อใจ สีใส่เทิงฟ้าส่วนไปนาย่านฝนตกห่ำบ่เชื่อใจฝนมัน <laughs> มันมืดมือเลยเด้ค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้บรรยากาศแบบนี้ ทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เนาะ all day เนาะ like this no sun all day.
Okay. Still hot.
นี่เป็นกับมาทักมาทายเลยค่ะเด้อ มื้อวานบ่ได้ทักทายมื้อหนึ่งเนื่องจากว่านั่นล่ะค่ะ เป็นอย่างยาก ก็เลยบ่ได้มาทักมาทายเนาะค่ะเนาะ ก็อยู่บ้านนี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นอย่างยากไหม แต่มื้อวานมื้อนี้ก็อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ถือโอเคแน่ มื้อนี้รีแลกซ์ บ่ยากเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทีม บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายโซดา <laughs>
Look me. Look me. Not me.
มอง แม่สิมองแม่
Look me. Look me.
โซดา <laughs> โกโก้บ๊ายบาย